มาแล้วแจ้งข่าวความคืบหน้า 3 พฤศจิกายน 64 อัปเดตคลังประกาศแล้วบัตรคนจนปี 65 รอบใหม่สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะก็มาพบกันในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ค่ะและก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่นะคะที่รอในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 นะคะทางช่องมีข่าวสารความคืบหน้ามาฝากค่ะซึ่งข่าวสารนี้ก็ยืนยันมาจากทางกระทรวงการคลังนะคะใครที่รอกันอยู่นะคะก็อย่าพลาดค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็มีข่าวสารออกมาอีกเรื่องนึงนะคะก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส
ซึ่ง
4 ที่มีข่าวออกมาว่าจะมีโครงการนี้ออกมาเพิ่มนะคะจะเป็นจริงหรือไม่นั้นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังมาพร้อมกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อติดตามข่าวสารความคืบหน้าต่างๆค่ะและก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะสืบเนื่องมาจากกระแสข่าวนะคะที่ว่ากระทรวงการคลังเตรียมพิจารณาออกโครงการคนละครึ่งเฟส 4 หลังจากเฟส 3 กลับมาได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่องนี้นายพรชัยจีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสช.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ชี้แจงนะคะว่าขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีแผนการพิจารณาออกมานะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ตามที่ข่าวออกมาเพราะรัฐบาลเพิ่งเติมเงินในเฟส 3 เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาดังนั้นจึงต้องรอการประเมินโครงการนี้ก่อนค่ะแต่ก็ไม่แน่นะคะสำหรับข่าวสารแบบนี้นะคะมักจะออกมาก่อนนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็อาจจะมาพร้อมๆกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงต้นปีนี้ก็เป็นได้ค่ะมาถึงข่าวความคืบหน้าลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะถึงแม้ว่า ในช่วงนี้จะยังไม่มีแผนการพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แต่ทางกระทรวงการคลังก็อยู่ระหว่างการเร่งเตรียมการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่อยู่ค่ะ ซึ่งขณะนี้คณะกรรมการกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมกำลังรอประเมินสถานการณ์โควิด หากเริ่มคลี่คลายดีขึ้น ก็คาดว่าจะเริ่มให้ลงทะเบียนได้ทันทีค่ะ ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่กำลังรอคอยนะคะในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือเรียกว่าคนที่มีรายได้น้อย คนตกงานนะคะ ที่ยังไม่มีงานทำในตอนนี้นะคะ ซึ่งก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ ใกล้ๆนี้นะคะ มีการลงทะเบียนแน่นอน และสำหรับสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจากทางภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือสวัสดิการต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเงินสดก็จะมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ได้รับเงินสดเพิ่มด้วยค่ะ และก็ยังมีนะคะ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ค่ารถโดยสารก็ได้รับนะคะ ค่าซื้อก๊าซหุงต้มด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ การเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ ในกลุ่มของพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้นนะคะ จะเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ ที่จะได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ ก็มีการแจกเงินเยียวยาอยู่นะคะสำหรับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ให้ถึงคนละ 500 บาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารความคืบหน้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทางช่องมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ